สาธุการพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณและก็ความรักของพระเจ้า พระเจ้านี่ไม่ใช่ความบังเอิญแต่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลือกเราให้มาอยู่ที่นี่ ไม่ใช่เพราะตัวเราเองแต่เป็นเพราะพระเจ้าทรงเลือกเราขอบคุณพระองค์ทรงนำพี่น้องทุกคนมาอยู่ที่นี่เพื่อจะนมัสการพระเจ้า ขอให้เวลานี้เป็นเวลาที่มีความหมายที่เราจะเข้ามาหาพระองค์ด้วยท่าทีที่เป็นความจริง ที่จะยกย่องพระนามของพระองค์เราขอบคุณพระองค์ขอพระองค์ทรงเจิม ทีมนมัสการแล้วก็ผู้ที่จะกล่าวถ้อยคำของพระองค์ด้วยขอฝากมอบเวลานี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ปริยาเอซาสุเชียเลลาพระเจ้าพูดแต่ละ ยินดีในมาพระเจ้าไปนามของพระเจ้าคือเราห้อยลาสกอยเราโอกาสนามเอะในการสาสุเชียละ โนมาเพื่อพระเจ้าเป็นอุสากวยตสงเงเลเออาเมนวะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะที่พระเจ้าทรงนำผมมาตรงนี้นะครับเชื่อว่านี่ไม่ใช่ความบังเอิญแต่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วก็วันนี้นะครับจะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มีพระเจ้าเอเมนไหมครับ ฉะนั้นอยากให้พี่น้องมีอิสระในการที่เราจะนมัสการพระเจ้านะครับแล้วก็เข้ามาหาพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริง สิ่งที่เราทำนะครับ ถ้าเราทำเพียงผ่านไปวันนี้มันจะไม่มีความหมายนะครับแต่ว่าวันนี้ถ้าเรามีโอกาสได้จดจ่อกับพระเจ้าเราจะพบเจอกับความจริงแล้วก็จะพบกับเสรีภาพที่มาจากพระเจ้าแล้วก็เราจะเป็นคนหนึ่งที่เติบโตกับพระเจ้านะครับ กาซาสุเชียละกดเกิมเป็นงอดประธรรมที่ต้นวะนำประธรรมเอเฟโซ
ลักกะลอยละปุงเฮยไม้ปะเกือที่แต่ปูนเดียงแดนแต่เบื่อพงเจ้าไม่เบื่ออำนาจระยุอือไม้ประจับเครื่องทหารเกือพระเจ้าละเปิดตึงจุ้มอือ ดมปะโอสปายหนึ่งการระชุยสตานปะเอมาเต้าปะโตสูปูแต่มาปุยประเตไอมาอันโตซูยาปูแต่มาพีงอกพิมเรปะตะเตียงโอเอ้ยหนึ่งกังเฮามาโรโตซูปูแต่ไม่อำนาจอาณาโอเอ้ยปะโอปุยเกอยู่หนึ่งง่ายแต่ ไม่ โมกันกอพิมพ์ละก็เฟียกปะตัดเตียงโอเอปละเตให้โครนเจือมาเซปะไม้ปะไอเครื่องทหารเกือพระเจ้าละปะตึงจุ่มอึงกา สงเงสหอยปะกอยปะรามละปะปังเฮาโนเอยหอยโตสูไม่ปะสเกียเอาตอนเอามันปะงา ยำไอฟอยโตสูไม่ปะมุเปสปูนเอาตอนเอามันลังปะเบื่อ
อาเมนให้แม่โกประธรรมอยู่อาจารย์เปโลพี อูอังละมวยคนก็ปุยละ กดเกิมเอะ เก้าก็ประทำให้นังการสัสุเชียลาพระเจ้าโพแต่ละ เกือกดเกิมเอะอ่านโกหัวคอไม่พอได้ตั้งละที่คนละติละอาละอ้ว ระฮอนตอนมานที่ตั้งไว้ว่า ระฮอนตอนมาน การระฮอนตอนมานเฮวะสเกิดตนาเอโอสันติเรียกสันติมาพระเยซู เอมาโกตกทหารอยู่พระเยซูอาเมนวะ เราเป็นเหมือนทหารของพระเจ้าเอเมนไหมครับ ฉะนั้นเราวันนี้จะนมัสการเหมือนกับทหารของพระเยซูนะครับผม อาเมน อาเมน มาตอกทหารพระเยซู สุดที่เรา อาเมน เอมาทหารอยู่พระเยซูเจ้า เคยเรียกสติมาพระเจ้ามาเถอะ ทหารอยู่พระเยซู เจ้า ไม่คือเพียงรอบที่ตา ลาซารุไม้ปีศาจ บาลายหนึ่งพระเตห เอแจงสเปพิซาตานเยี่ยมเปิงแต่พระเยซู พระเยซูเฮาลากา เอเปนำพี่เบื่อ เอเมน เอเป็นน้ำพี่เบื่อนักพระเจ้า ทหารคือพระเยซู เจ้าไม่เงินบา พระธรรม ทำเสการอยู่ แจ้งนำสัพ พระเจ้านำมาเกือบนพระจบพระเร รับ นำแต่ซาตานแจ้งโอเทียมเร เอเมน เกสุดที่ลาพระเจ้ามาพูดเองต้องทหารพระเยซู ทหารอยู่พระเยซู เจ้าไม่เกลือเอื้อรังแต่กุม พระธรรมเอเฟโซเกลือ ไม่ เกเสเตืองจุง ลาภูมิน้ำแปนมู ตาการซื้อแปนลาปีรา พระพามเชื่อควรใจโก แดง แจ้งโอสบา เอเมน อยู่เอปนแต่หาม ไอวอมตา ลาภูพระเจ้ามาวี ลอมเกลือเอเอาตอนเอามากันอยู่เอ กันอยู่เอโกรยจัดโกรยเจือไม่น้ำเอวายวลา ไม่เกลือที่แต่งายส่วนลอสานิไม่นายกุมละทหาร ทหารอยู่พระเยซู เจ้าไม่เกลือ อาเมน ยินดีไหมพระเจ้า เคยเอเดียเตะเหรอ เอมาทหารอยู่พระเยซู เอเมนวะ ยินดีในพระเยซูละ เอโลนมเป็นทหารอยู่พระเยซูนะครับ เราขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้เราเป็นเหมือนทหารของพระเจ้า เอเมนไหมครับ ทหารของพระเจ้าต้องมีท่าทียังไงครับ ต้องมีท่าทียังไงครับ <laughs> นะครับ ทหารอยู่พระเจ้า mai nơm kưa khrơng de kum และ la sa ต่อสู้ de mai pi man Satan. อันยินดีในพระเจ้าละ ประทำบทเพลงให้ละอาซึ่งละเอละหนึ่งการสามาเอทหารอยู่พระเจ้า การสาระฮอนตอนมานเอ การสเปเอพี่มารซาตาน mai go สันติmai พระเจ้า mai go เรียกสันติ เจ้าเครื่องในเครือกุ้ม เอยินดีในพระเจ้า กดเกือเราให้มาเป็นตอกน้ำชีวิตมือเอละ เกือเป็นมาทหารอยู่พระเจ้า ละสะพร้อมละทุกสถานการณ์ แต่หมายว่า ไปเรียกกดเกือเรามือเอ กายเวลาส่วนตัวแต่mai พระเจ้า งอดบทเพลงเป็นลมเอลองเนาะ เออำมาตอกทหารปะเลีย มาปุยธรรมดา มาปุยตอกมา กดเกือเอแมงอดชีวิตแต่ละmai พระเจ้า ณ เวลานี้อยากให้พี่น้องมีโอกาสในการที่จะทบทวนตัวเองสักครู่หนึ่ง ว่าที่ผ่านมาในชีวิตของเราเนี่ย เราใช้ชีวิตเหมือนกับทหารของพระเยซูจริงหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นแค่คนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั่วไป เราเชื่อในพระเจ้าจริงหรือเปล่านะครับ อาเมน Ang kut kưa mu pe ngot ko te, nyum te long di เพลงให้mai pu te. Kưa ma hai ma pa tong kan nam e, la sa santi de mai พระเจ้า ai tong kan พระเยซู te. Am tong kan nam wa พระเยซู ตอง กันพระเยซู โหหาข้าวของมาครา บวชเกิน ปุยสื่อสาร รายหาแป เศรษฐี ตอง กันพระเยซู โหหาชี โดเนื้อคือ บวชเกลือ พระเยซู นำชีวิตเอเมน พระเยซู ไอมา ปะต้องการนำมาอามาน้ำปะต้องการบ่เอ เกือปนมา โรยเจือ โอ้นี่แม่พระเจ้ามาพูดพันเพลงให้ไอ้ต้อง กันพระเยซู โหหาโล มอยไม้แต่ ปากกายหนึ่งปลา เตหา ไอ้ต้องกันพระเยซู หาโยซา หนึ่งปลาเต ไอ้ยอมปวดละเค พระเยซูปา รักอา ไอ้ต้องกันพระเยซู โยซากรา ปวดน้ำรับพำรา พระเยซูเจ้าพระเยซูไอ้มาปะต้องการนำเออำน้ำ พระเยซู ไอ้มา ปะต้องการนำมา เรามาคือ บนมา โปรยเจือ ไอ้ต้องการพระเยซู ไอ้ต้อง กันพระเยซู โอฮาโล มอยไม่แต่ ปากกายหนึ่งปลา เต เอเมน ยินดีนะแม่พระเจ้าคือให้มานับต้องการนะเมวะ การสโลเรียบสันติแม่พระเยซู ไอ้ต้อง กันพระ เยซู หาต้องการแต่ปะมวล บวชเกลือ พระองค์ด้วย หนึ่งไอส่วนปาสัญญา ไอต้องการพระเยซู โดยสมบูรณ์ลอมา บวชเกลือ อาโรอา หนึ่งมือมาลองพระเยซูไอ้มาปะต้องการนามา พระเยซู ไอ้มาเอเมน มาต้องการนามา เรามาเกลือบนมา โรยเจือพระเยซูไอ้มาต้องการนามา อูนี่มาพูดอ่ะพระเยซู ไอ้มา มาต้องการนามา เรามาเกลือบนมา โรยเตียนแม่พระเยซู พระเยซู ไอ้มาเอเมน พระต้องการนามา เรามาเกลือบนมา โรยเจือ ไอ้ต้องการพระเยซู โทหะโล มอยไม่แต่ พระกายหนึ่งปลา เทให้พระกายหนึ่งปลาเทให้ พระกายหนึ่งปลา เทให้พระกายหนึ่งปลาเทให้ พระกายหนึ่งปลา เทให้ เอเมน ผมไปอำต้องการนะว่าพระเยซู อำต้องการนะว่าพระเยซู เอเมนยินดีนำพระเจ้า ให้มาน้ำปะตองกัน น้ำเอะนำมาเอะปุยปะเจือน้ำหนึ่งพระเจ้า อันยินดีนำพระเจ้าเหรอ ยินดีนำมาเป็นนำพระเจ้าแต่เกอเอะ เราอยู่พูดแต่ นำมาพระเจ้าเอตื่นโซย เราจะอยู่พูดแต่ไหนล่ะ มานำเบื่อเราพร้อมคักเพื่อหอยนำพระเจ้าประนามเราเอะ น้อมไปหอยเกอเราหอยไปเลีย ยินดีแม่มูเจ้าภาพเป็นบ่ไปเตรียมงานเละ บ่พระเจ้าเป็นพระพิมุน อังกูเกอเราโมเอะไว้วอนแม่เพลงให้ ลาสนามโมเอะเรียกละการสันติเดแม่พระเจ้า ลาสงอแต่ประธรรมงอดหนึ่งกุดมูลพร้อมพรากไปคือพระเจ้าแล้วแหละ อาเมน Kai nam lang hua pa pa tang e. Wai von di mai pleng hai. Kai nam rangua pa pa tang e ok nam ko Pha Yesu. Mo pa kamam pa pang nam se cheng pen pui sa nga cheng lot pen pui sa nga cheng lot pen pui sa nga mo pa kamam pa pang nam se cheng lot pen pui sa nga. Amen. Sa su chian ni la Pha Chao ni pu te. Man bươn nam Pha Yesu pơ kơ e pôt map. Wai von ni mai pôt ni mai pleng hai. Khamu bruk yu mai Pha Yesu pen pu kro bưa nam se. Pang ma pu ra em tok se sa pon ro pen kra pi, sa pon ro pen kra pi, sa pon ro pen kra pi, sa pon ro pen kra pi. Pang ma e pui plem. Pang ma e pui ra em tok se sa pon ro pen kra pi. Rai me e ma pui map. Nyem hoi Pha Yesu yum tang e. E lo pen pui kro. Ma bưa rom phak Pha Chao. Kai tau nyem sia am na lam pa o Pha Yesu kum e. Kai tau nyem sia am Na nam ba o pa Yesu kume กายตันยำเสียมนะ กายตันยำเสียมนานัมปะ โอภา เยซูกุเม ปามาลุกสิงบาตีปลาเตบนมา เบื่อน้ำเส บนมา บนมา แต่เบื่อน้ำเส บนมา แต่เบื่อน้ำเส ปมาลุกสิง ปมา ลุกสิงบาตีปลาเต บนมา แต่เบื่อน้ำเส เอเมนให้พ้นออกมาเพื่อนำเส นำอยู่พระเยซูมาปัดตั้งเว เคยยินดีมากพระเจ้า เวลานี้พระเจ้าเราโทษจะพบพระของพระเจ้า เพียงเชื่อ ลายลวงน้ำพา เยซูโดน้ำเจียบพามโกรตา กานา ระพามกัวเชียงกา สาเชียหอยเติงตามนา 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 กานา ระพามบัวเชียงกา สาเชียหอยเติงตามนาสาเชีย สาเชียหอยเติงตามนา สาเชียหอยเติงตามนา กานา ระพามบัวเชียงกา สาเชียหอยเติงตามนา
พระเจ้าเอลิลาวไม่ปะ หนึ่งมาปะพระเจ้าปะตึกหนึ่งระนันหนึ่งลองแต่ หนึ่งมาปะพระเจ้าปะโตปะเอ หนึ่งนำระงวยอยู่แต่ เกือเปโลปนหามาอยู่แต่ เอโลโรชีวิตโครแต่เบื่อพระองค์เจ้า พระองค์เจ้าเนาะให้เอลิลาวไม่ปะ ทวายรุญยศซากละปะ หนึ่งกดระฮอนตอนมานแต่ หนึ่งพระองค์เจ้า พระองค์เจ้าเนาะให้ปัวพระเจ้าเป็นปะโลรับยศศักดิ์แต่หนึ่งระซอมลือลาวเอไม่ปะให้ เสปัวพระเจ้าเป็นประเริมโรหนึ่งการพรมเนาะให้สเปนโรกันโลเอรับเรียงแดนแต่ หอยดาละปุงนมอยู่ป่าประสพานโรประสืบกำนำปากป่าปัวพระเจ้าเจิมโรประสืบกำนำปากป่าหนึ่งละปุงนมอยู่ป่าปัวป้าเป็นประลับลองละปุงนมอยู่ปลาโครยมวยเสปัวพระเจ้าเป็นประเกือละปุงนมอยู่ป่าประกายอำนาจหนึ่งนอกหนึ่งอำนาจระอยู่ป่าละสเปนโรกำลังเรียงแดนละมูเอโครยงปุยละสเกเอเป็นปุยเกียระฮอนตอนมันเบื่อละปุงนมอยู่ป่าโรพระองค์เจ้าปัวปะเป็นประนำเวลาปะเลียให้หนึ่งกันสยุสอาเอโครยเจือหอยโดละกันสโลเอ รับโรละปุงนมอยู่ป่าปะสเปนระปุงปะ พึกตอมโรเอหอยโดละเสียงเพลงหยกหอยโดละ คำพยานหยกเนาะให้ปัวปะเป็นปะนำละเอโครยเจือพงเจ้าปัวปะเป็นปะเอาตรงมามูเอมูปะเอาหนึ่งนักพรมให้เกือโรกายกำลังเรียงแดนละสรับแต่ละปงนุยุปะไม่ระพาไม่ม้วนแต่พงเจ้าเวลาเปลี่ยโครยเจือปัวโรพระเจ้าเป็นปะนำปัวโรมอบหนึ่งมวยพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน